อ๋อ เราจะมาทำบุญเลี้ยง ตรงไหนอะคะ
โน่นที่หยอดตรงนี้
อ๋ออันนั้นไม่
มันคำนับมันคำนับ
อาฟ้าตื่น
หนูไม่กินหรอกหนูจะไปกินอยู่บ้าน พ่อหยอกแรงนะพ่อ
เดี๋ยวมันกระโดดมานะ จะบอกเมื่อไหร่จะได้กิน
มากับพี่สองคนพี่รถพี่เดีย คนอยู่แถวนั้นแหละ
อืม
น้องน่ารักมากคือมันเกิดตอนกูอะ หลังมือ ห่วยเขาแห้งวะ อะไรนะ
จ้า น่ารักมากเลย นะ
ที่ว่าเป็นคน เอา
วันนี้วันทำบุญเนาะเดี๋ยวเราจะไปโน่น วันนี้วันทำบุญแดด
มาด้วยรถคันนี้ เรือน้ำมัน
อ่ะขาเดิน เดินไปบูชาดอกไม้ไหว้พระกัน ค่ะ ลุงเขาก็แต่งตัวสไตล์เขา สบายสบาย จ้า สาธุ ค่ะได้บุญ จ้า เดี๋ยวเราไปกราบพระ ป้าไหว้พระก่อนนะ ขออนุญาตเจ้าค่ะ
อ้วนหยอดตังค์ไหม หยอดตังค์ไหม
โอเคจ้ะ ไปคุณป้า วันนี้เรามาทำบุญกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำบุญกันนะคะ
หนึ่งสองสามยิ้มหน่อย
ขอความสุขภาพแข็งแรงนะลุง ขอความให้ลุงสุขภาพแข็งแรง ขออนุญาตเจ้าค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะลุงนะ หยดน้ำตะเกียงไหม วันจันทร์ ป้า ป้าจ๋า ไม่ขยัน เราเตรียมใส่กระเป๋าไว้เลย สาธุเราจะ หยดน้ำตะเกียง เป๋าเจ้าค่ะ ป้าถือให้หน่อย มันจะได้มรกต ลุง ต้องเติมหมดไหม หมด หมดใช่ไหม อ๋อ โชคดีถูกหวย สามตัวหน้า ก็เลยพากันมาทำบุญปกติแล้วก็ทำประจำ แต่อันนี้ขอทำคลิป พอดีปีใหม่ไทยโชคดีแล้วก็อยาก ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็ได้ เดี๋ยว ถึงจะสวดมนต์พระศิวลี คาถานี้ยังไม่ได้สวด นี่ค่ะทุกคน ป้า
น้ำลง
ยี่สิบบาททำบุญกัน เดี๋ยวจะให้ป้าอธิษฐาน อุ้ยกระเป๋าเหมือนว่า อธิษฐาน ขอเงินขอทองสาธุมาเดินมานี่ จับด้วยกัน สาธุขอให้ข้าพเจ้าและนายบุญสงฆ์ประจำทุกคนข้าพเจ้านายกนก ขอเป็นเศรษฐีร่ำรวยร่ำรวย พับ ใส่ตรงนี้ ขอเงินขอทอง โอเค สาธุ เอาไว้ตรงนี้ ค่ะวันนี้พาเพื่อนมาทำบุญ วัดอะไรคะ ฮัลโหล ว่าไงทีมงาน วันนี้เรามาวัดอะไรกันคะ
บางนานอก วัดบางนานอก
วัดบางนานอก
ตรงตรงนี้คือวัดบางนาในติด
แน่ใจ
บีที
อ๋อนี้
เอส
นี้ นี้คือวัดบางนา
เขาเรียก เขาเขาเรียกจากแม่น้ำเป็นหลัก
อ๋อ
ถ้าอยู่ในแม่น้ำเนี่ยเขาอยู่นอก
อ๋อ มาตรงนี้ค่ะ มาบรรยายตรงนี้ ยังไงนะคะ
วัดเนี่ยมีวัดสองอันวัดบางนาชื่อเดียวกัน วัดบางนานอกคือต้องอยู่ในแม่น้ำวัดบางนาในจะอยู่ใกล้ๆ บี ที เอส
อ๋อ โอเคค่ะ เข้าใจ
เขาจะเอาแม่น้ำเป็นหลัก
อ๋อ เนี่ย พี่โยค่ะ มา เดี๋ยวถือให้หน่อย จะจบคลิป บ๊ายบาย อันนี้เรามาทำบุญ สวัสดีปีใหม่ไทย เรามาทำบุญนะคะ แล้วก็มาไหว้พระพ่อถูกลอตเตอรี่ <laughs> เลขหน้า สามตัว ก็เลยอยากจะมาทำบุญค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ได้บุญด้วยกันนะคะ เอาบุญมาฝากค่ะ บ๊ายบาย ไป ไป
อะไร
เหมือนแฟนเพื่อน
ไม่รู้จักหรอ
เหมือนแฟนเพื่อนอะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ดูว่า
โอเคจ้า บ๊ายบาย ไป อุ้ย เอ้า ตัวแดงไหมฟิบไหม มาเอาเงินค่ะ ข้างหน้า
เชิญหมายเลข บี ศูนย์ สาม ห้า ที่ช่อง ห้า ค่ะ
มาเอาตังค์ถูกหวยจ้า
อืม
ได้แล้วจ้าละ ไว้กินอะไรเดี๋ยวเลี้ยง เอาให้หยิบ
ขอบคุณครับ
ให้ อ๋อ อ๋อ <laughs> โอ้ เอาไปขนาดนั้นเลยเหรอ จะเลี้ยงเขา แต่เขาไม่ เอาไปใส่กระเป๋าป้าก็ได้อะ เอาไหม
โอเค
โอเคค่ะเพื่อนๆ เราจะไปเลี้ยงข้าวคุณลุง เพราะมีแต่คุณสามีเลี้ยงมา เราก็เลยจะไปเลี้ยงสามีด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เราก็ให้ ตั้งให้จนเราโชคดีอะค่ะ ท่านให้พร อันนี้ก็เหมือนโชคดีปีใหม่เลย ปีใหม่ไทยเนาะ ถูกแบบ สามตัวหน้า ก็หัก เอ่อ อะไรนะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ก็โชคดีเนาะ ถือว่าโชคดีรับปีใหม่ค่ะ